คุณผู้ชมแปลงนี้อยู่กาญจนบุรีคือวิวโคตรสวยเลยดูดิ
เอาไอ้หลานมึงจะกระซิบกระซาบทำไมเรามึงมาอยู่ที่โล่งๆวิวที่สวยเงี้ยมึงก็บอกให้โลกรู้ไปเลยว่าอยู่ด่านมะขามเตี้ย กาญจนบุรี เริ่มต้นที่สองร้อยตารางวา แถมล้อมรั้ว แถม ไฟฟ้าแถมประปาของแถมก็เยอะ
สดก็มี
ผ่อนก็ได้
โอ้โห แล้วโซนนี้คือกวาดไปดิกวาดไปดิเออโซนนี้กวาดไป
เห็นไหมโอ้โหโน่นโซน A โซน
โอ้โห
A มีประมาณสิบแปลงติดถนนลาดยาง
ขาขายได้เขาจองไปแปลงหนึ่ง
เออแล้วก็ไล่มาโซน B โซน C โซน D โซน Z หลังๆสุดนู่น
เออกำลังจะเปิดประมาณหกสิบแปลง
<laughs>
สองร้อยวาหนึ่งไร่สองไร่มีหมด
มีหมด
โอ้โหแล้วถนนเนี่ยล้อมรอบทุกด้านตัดถนนผ่ากลางถนนแปดเมตร
แปดเมตรเข้าไปอีก
เออเฮ้ยล้อมรั้วให้เสร็จ เออหน้าโครงการก็เดินทางสะดวกอีกโอ้ย
เดินทางสะดวกสบายลงจากถนนมอเตอร์เวย์แปดหนึ่งเข้ามาเนี่ยประมาณสักยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีเอง
เออ
เออคือวิ่งมาจากกรุงเทพบางใหญ่ใช่ปะไอ้ถนนเส้นใหม่ใช่ปะ
เส้นใหม่เลย
เส้นใหม่ที่ทำอ่ะเขาว่าวิ่งมาจากตัวบางใหญ่ก็ชั่วโมงเดียวถึงการ
ถึงการเลย
เออเนี่ยเราลงมาจากทางเข้าก็แค่ยี่สิบนาทีจบแล้วพิกัดใหญ่ๆก็ตรงนี้ก็อ่า
เอานี่ดินี่ดิ
นู่นนู่นเห็นปะ
พระธาตุ
วัดพระธาตุโป่งนก
เออ
เนี่ยเราแปลงเนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ยครับคุณผู้ชมคือโซนดี
อ่ะ
หนึ่งไร่สามแสนหกหมื่นบาท
เออ
เออคือเป็นโซนที่ว่าอยู่บนเนิน
บนเนินเห็นแบบ
ที่สุดเลย
สบายสบาย
สูงที่สุด
อ่ะ
เออเป็นเนินแบบเนินเขาสูงเลยอ่ะเออสบายสบายโล่งที่สุด
แล้วไม่ต้องกลัวน้ำท่วม
โอ้โหเราจะไปท่วมยังไงล่ะ
อ่ะ
เนี่ยดูดิ
<laughs>
คือของเรามันเป็นที่เนินสูงอ่ะมันเป็นที่เนินสูงตลอดอ่ะ
เนินเนินสูงระดับต่ำอ่า
เออใช่ฝั่งเนี้ยฝั่งที่โครงการตั้งเนี้ยสูงกว่าอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่
เนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งสูงแล้วก็ไล่ไปหาฝั่งต่ำที่เป็นฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามเห็นบ้านไหมล่ะนั่นแหละครึ่งหน้าต่างเข้าไปแล้ว
น่ะคือต่ำกว่าเนาะ
<laughs> เดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเขาจะว่าเราได้
เออ โครงการออนซิลิแลนด์
เออ
นะ
ลืมบอกโครงการออสซิแลนด์เลย
โครงการที่เก้าละสดผ่อนดาวขั้นต่ำก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสามสิบหกงวดหรือว่าดาวอยากได้น้อยอยากได้มากผ่อนสั้นผ่อนยาวดอกเบี้ยไม่เอาดอกเบี้ยไม่คุยกันได้
มาคุยกันที่หน้าที่
เข้าใจดี
เออ
เดี๋ยวไปชมคลิปยาวกับพี่ก้อยก็ได้เดี๋ยวพี่ก้อยอธิบายให้รายละเอียดแต่ว่าหลักๆก็ หลักๆก็ตามนี้แหละนะ
อ่ะ
หลักๆตามนี้
นึกว่าจะไม่ไปดูที่ยายไม่แล้วเฮ้ย
มันไม่อยู่แล้ว
<laughs> เหรอ
นะมาไม่มาก็ติดต่อพี่ก้อยก็ได้เนี่ยเบอร์เนี่ยเนี่ยตามนี้
ตัวหน้าศูนย์
เออ
แค่นั้นแหละ
ตัวหลังเก้าล้อเล่นล้อเล่นไปดูในคอมเมนต์ไปดูในคอมเมนต์นะไปดูในคอมเมนต์
<laughs> เออ หยอกหยอกหยอกแหม เห็นใจจริงไหม
ไปแล้วจ้ะ ชอบผลงานคุณภาพแบบนี้แล้วก็อยากขายได้ผมรับทำโฆษณาทั่วประเทศด้วยนะครับ